หลายๆงานเนี่ยนะเรามักจะเจอว่าก่อนที่ท็อปหินจะเข้าเนี่ยช่างที่ทำ พวกซิงค์พวกก๊อกเนี่ย บางทีเขาก็ วางพักเอาไว้ก่อนลักษณะนี้ แต่ผมมักจะบอกว่าเฮ้ยอย่าวางแบบนี้ มันจำเป็นที่จะต้องวางให้ถูกตำแหน่งอยู่เสมอ เพราะอะไร เพราะการวางแบบนี้เห็นไปนานๆนานๆเนี่ยบางทีมันชินตานะแล้วมันจะเข้าใจผิดนึกว่ามันเป็นสิ่งถูกอันนั้นคือข้อแรก อีกข้อหนึ่งคือ ถ้าช่างหินซึ่งไม่ได้อยู่หน้างานประจำไม่ได้เข้าประจำเนี่ย เขามาเห็นแบบนี้ ถ้าเขาตัดหิน ตัดหลุมอ่าง ไปตามทิศนี้นะ เรื่องใหญ่ นึกออกไหม อันนี้ไม่เป็นไรหรอกเพราะอันนี้จัตุรัสแต่เมื่อไหร่ไปเจออ่างผืนผ้านะ แล้วจริงๆมันต้องอยู่แบบนี้อะวางให้ถูก จัตุรัสมันไม่เป็นไรหรอกแต่ถ้าไปเจอผืนผ้าแล้วตัดผิดฝั่งอ่ะ อันนั้นอันตรายนะครับเพราะฉะนั้นเวลาเข้าหน้างานดูถ้าช่างวางพักผิดด้านเนี่ยพยายามวางให้ถูกด้านเนาะ